ล่ะอัดเสียงมายังอันนี้พี่น้อง ฟังมาก่อน
เสียงอันนั้นขอความช่วยเหลือเนี่ยว่า ไปห้องหมอแข็งแน่น้องของน้องชายของน้องทงกันไม่แทงทะลุปอดเป็นตายสำคัญนะ
ตั้งสติก่อนตั้งสติก่อนใจเย็นๆพี่น้องเอ้ย อืม บ่มัน เอาเอาโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่ว่า น้องโม อยู่อยู่บ่ เอา <laughs> อยู่ชนกระตูบพุดอันนี้เนาะ เพราะว่ามันฮ้อนมันเลดมันเอ้าพี่น้องเอ้ย อ่าอยู่ห่มต้นหมากกระบกพุ่นกันเนาะผู้ อ่าพอได้ส้นห่มส้นเงาแน่เนาะ โดย กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะเอามาต่อกันพี่น้องเนาะหลังจากคลิปที่บุเชียงได้ อ่าลงไป เนาะพี่น้องก็ออกความคิดเห็นมากะ พี่น้องเนาะสำหรับทางบ้านเฮือนซานของทางน้องโมนี่แหละพี่น้องเนาะ อ่าก่อนจะเริ่มขึ้นก็ ถามพูดคุยกับทาง เอฟ ซี เนาะอ่าพูดคุยนำกันกับผู้ฮับผู้ชมนี่แหละบ่เสียงกับพี่น้องเนาะก็แน่นอนพี่น้องเอ้ย อ่ารู้สึกว่าเสานี่เพิ่นมาแล้วเนาะมาส่งแล้วทางอิหร่านนะนี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่าบ้านเฮือนซานของทางน้องโมนี่ เอาย่นได้เต็มที่พี่น้องเนาะเสาสิบสองต้นก็สิได้อยู่ อ่าตามงบตามประมาณเนาะเพราะว่างบทางบ่เสียงตอนนี้ก็มีอยู่ อ่าสี่ หมื่น สี่หมื่นสองพันบาทกับหนึ่งล้านกีบพี่น้องเนาะ อ่าในตอนนี้ยังบ่ทันได้เริ่มการพี่น้องเอ้ย อ่าประมาณห้าคูณเจ็ดว่าซั่นพี่น้องเนาะ ห้าคูณเจ็ดนี่ก็บ่น้อยได้พี่น้องเนาะแล้วมีสองห้องอีกนะพี่น้องเนาะ เเอาก็สิเอาประมาณส่ำนี้พี่น้องเนาะมีแต่ว่ารอรุ่นรอชม อ่าเบิ่งนำกันว่ารูปร่างบ้านเฮือนซานของทางน้องโมสิ อ่าเป็นแบบใดแล้วก็ดำเนินการอ่ามื้อวันเวลาวันใดพี่น้องเนาะ อ่าจังใดก็ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงกันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะเข้ามาหับมาชมอ่าแบ่งปันความรู้ให้ทางบ่แซงแล้วก็พี่น้อง เอฟ ซี หลายๆคนเนาะที่เข้ามามาชมนำกันนี่แหละพี่น้องเนาะออกความคิดเห็นพี่น้องเนาะ อ่าจังใดก็สิ่งที่ผิดพลาดหรือว่าประการใดที่ผ่านมาเนาะบ่เสียงก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ไปเนาะพอดีบ่เสียงก็ซื้อน้ำมาให้ทางอันน่ะน้อง อ่ากระม่วงเนาะน้องมุนนี่แหละเมื่อวานนี้ลืมเอาน้ำมาให้เพิ่น อ่านี่แหละพี่น้องเอาน้ำสองแพ็คเนาะ แล้วก็พร้อมกับขนมน้ำ อืม โอ้ผู้สาวมาแล้วอันนี้เนาะ โอ้สิบสองต้น ยาวสองเมตรห้าสิบ หนาสิบห้าบ่นี่พี่น้องเนาะ อืม อืม โอ้รู้ใช้เดี๋ยวนี้เฮ้ยอยู่พี่บ่ อ้ารู้เนาะ
สบายดี
สบายดี แน่ลูกอยากกินน้ำเลยบ่เอามานี่ เออ <laughs> ใส่ อืมเสามาแต่จังมุงน้อง
มาก็มากิน
หากมากินนี่บ่
โดย
อ๋อ โดยโดย ทางอีหล่าเพิ่นมา อยู่บ่
โดยแล้วก็มากิน
แม่นบ่ อืม อืมอืม อืมบาดนี้ให้ล่าอัดเสียงมายังอันนี้พี่น้อง ฟังมาก่อน
เสียงอันนั้นขอความช่วยเหลือเนี่ยว่า ไปห้องหมอแข็งแน่น้องของน้องชายของน้องทงกันไม้แทงทะลุปอดเป็นตายสำคัญนะนะ แล้วน้องทงก็เลยบอกให้คอยโทรหาเจ้า
เฮ้ย
อยู่ห้อง ไอ ซี ยู
เอาแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อัน ตัวนี้อยู่ ไอ ซี ยู บ่ไอ้ละ โอ้ยเนาะน้องทิ้งถ้วยบ่ อ่าอยู่ห้องหมอแขงเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอาเอาเดี๋ยวอันเดี๋ยวบ่เสียงตามไปเด้อ โอ้ยสร้างว่าแท้นี่พี่น้องเอ้ย อ้าวสาพี่น้องเอ้ยด่วนได้แบบนี้เนาะ อ่ามีแต่ว่าอันเดี๋ยวบ่เสียงอัน เฮ็ดจังไดพี่น้องเอ้ย คนลุกไปเบิดบ่ได้อันน่ะทางน้องโมอุ้มอุ้มลูกจะมาก่อนเดี๋ยวมาเอาน้ำน้ำบ่เสียงมามาก่อนไป อ่าน้ำมีอยู่สองแพ็คเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย อืมเนาะ อ่ะเดี๋ยวเอาน้ำลงนี่ก่อนเดี๋ยวเจ้าจังเอาคอยเอาเข้าไปเด้อ
โดย
อ่ะพี่น้องเอ้ย อ่ะมีอยู่สองแพ็คเด้อน้องเด้อ
โดย
เอาไว้ให้น้องอ่าให้ลูกเจ้าเด้อ เออเอาเอานี่แหละเอ๊ะ เออตกไปพูดอะไร ไอ้ อ่าพี่น้องเอ้ย อ่ะตกลงไปตัวนี้อ่ะอ่ะอันนี้กับขนมเด้อน้องเด้อ
โดย
อ้าวเนาะพี่น้องเอ้ยเป็นแท้นี่ อืมอ่ะอันนี้กัมันเฮียนะ โดยเอาตามนั้นเด้อน้องเด้อเดี๋ยวบ่แซงเขามาหาใหม่
โดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจังไดบัดนี้เนาะมีแต่บ่แซง ไปหาทางมัน อ่าน้องเอ้ยล่าก่อนเด้อทางน้องหมูไอ้ทางพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยบ่ผิดบ่ถูกเลย <laughs> เอามีแต่ว่าเจ้าเอาไว้จัดแจกเด้อน้องเด้อ โดยโดยโดยอ่ะเดี๋ยวจังว่ากันเฮาเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยโดยโดย เอาเอา โอ้ยช่างว่าแท้นี่พี่น้องเอ้ย อืม โอ้ย ไปเบิ่งแล้วพี่น้องเนาะเป็นจังใดก็โอ้ตายเอ้า เป็นจังใดพี่น้องเนาะกระทันหันแหละก่อนอื่นแล้วพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็ อ่าฝากพ่อแม่พี่น้องผู้ใหญ่ใจบุญเบิดสุขุสุคนพี่น้องเนาะเข้ามาหับมาชมกะ อ่าจังใดพี่น้องไปเป็นกำลังใจให้ทางน้องทิ้งโทยแล้วก็ อ่าครอบครัวของทางน้องทงเนาะทางน้องชายนะพี่น้องเอ้ย ท่านสิว่ากะโอ้เนาะ อืมๆบ่มีไผไปนำบ่เสียงก็เดี๋ยวมีแต่ว่า อ่าเดี๋ยวสิแจ้งทางทีมงานอีกทีนึงเนาะว่าไผสิไปนำพี่น้องเอ้ย อืม อ่าไปเบิ่งนำกันพี่น้องเนาะเป็นตาได้ดียังบ่ฮู้ว่าซั่นห้าสิบ ห้าสิบอยู่ห้องไอ อ่า ซี ยู เนาะ อืม ทางบ่พัดเดี๋ยวจอบบอกเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย ฮัลโหล อ้าวบ่ได้แว่ซ้ำเดียวพังเบิ่งตอนแรงเด้อคันมาทันเด้อ เอ่อไปเบิ่งน้องทิ้งถ้วยก่อนเพิ่นเข้า ไอ ซี ยู ล้วนล้วน โดยโดยเดี๋ยวบ่เสียงมาใหม่เด้อ อ้าวพี่น้อง ทางบ่พัดก็กล้าเกียมอ่า เครื่องของเตรียมเงินซานมื้ออื่นพี่น้องเนาะ โอ้ เอาโอเคเด้อพี่น้องเด้อเนาะมีแต่ว่าบ่เสียง อ่าจังไดพี่น้องเอ้ย ขอพักเบรกก่อนเนาะเดี๋ยวไป เบิ่งตัวจริงนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเป็นจังไดเนาะ อ่ะมาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยอยู่ห้องหมอแขวงสะหวันนะเขตเฮานี่แหละเนาะ แต่บ่ฮู้ว่า ทางเวลาแล้วก็พร้อมทาง อ่าผู้ที่เพิ่นมานำนี่บ่ฮู้อยู่อยู่ไสพี่น้องเอ้ย อาจจะอยู่เชิญตุกอ่าตึก อ่าฉุกเฉินเพิ่นละเบิ่งนี่ อ่าพี่น้องเนาะ เอ้ยเด้เดี๋ยวบานนี่พี่น้องเอ้ย อืม อ่าอ่ะเดี๋ยวไปเชียง อ่าโทรหาทางเวลาก่อนแป๊บนึงพี่น้อง อาจจะอยู่ห้องหมอแขงแหละพี่น้องเนาะ
ฮัลโหล
ใช้ล่ะอยู่ซ้าย
อยู่พี่เล่ทั้งมองห้องมรสุมพี่บ่เสียง
อ่ะบ่ได้แม่นอยู่ตึกอันนี้บ่
บอกเพิ่นย้ายมาพี่แล้ว เดี๋ยวสิออกไปหลับตาจะอยู่ไส
โดยโดยอ่าอยู่นี่ได้อยู่อันศาลพระ อ่าพ่อจรวดนี่เลยเจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะออกไปหลับเอา
โดยโดย อ่ะโอเคแล้วพี่น้องเด้อเนาะ อ่าเดี๋ยวไปเสียงอ่ามองจอดรถก่อนพี่น้องเอ้ย เอาเนาะพี่น้องเอ้ย ใช่อยู่ทางไหน โอ้อยู่นี่เนาะ
โอ้จะบอกเลย
โอ้อาสบายดีทางนี้ล่ะ
เลยสบายดี
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเป็นยังไงอันนี้เนาะ
จ้ายังบ่ฮู้เลยบ่เสียงเลย
อืม
อันเพิ่นยังอยู่ห้องนี้ห้อง ไอ ซี ยู อยู่ตอนนี้ค่ะ เลือดเสียเลือดหลาย ตอนนี้น้องทงก็ไปเจาะเลือดให้น้องเพิ่นอยู่ เพราะว่าเพิ่นเสียเลือดหลายแล้วก็เลือดยังสิได้ผ่าตัดที่มาผ่าตัดเอาเลือดซ้ำออกคือว่านี่แหละ กระโตปอดพอดีเด้ ใกล้ๆกับไอ้หม่องหม่องกลางนี่เลย
น้อง
พุทธอันซื้อจิ้งโถ้ยนี่
น้องทิ้งโทยเห็นบ่
แม่น
โอ
อัน้ไม้ก็
พี่น้องเอ้ย
เป็นไม้ของ ลุงซูนเมียเราไปแย่ไข่มดแดงเราไปฝากไว้ในนั่นแหละบ่แม่นเมียน้องน้องน้องเมียนี่แหละคือว่านี่แหละ
อัน
แล้วไปฝากไว้แล้วก็ปล่อยปลายมันออกไปทางกกกตะกบคือว่านี่แหละแล้วพอดีทั้งน้องแล่นมาพอดีล้มใส่เลย
โอ้ไม่แง่ไข่หมูแดงบ่
แม่น ไม้แย่ไข่มดแดงนี่แหละ มันแหลมซำเนาะ
ไม่แดง แล้วบัดนี้อันทั้ง
โดยไม้ไผ่นี่แหละ เพิ่นเพิ่นแม่นแล่นมาสามคนแล้วแต่ว่าทั้งน้องน้องผู้ชายแล่นมาก่อนแล้วพอดีล้มใส่เลยนะ
น้องเพิ่นแล่น โอ
ก็ไปฟังตัว้จริงทางในนี่แหละเพราะว่าสลากกับฮากามานี่แหละ
ย
ฟ้าวโทรหาเบาเสียงก็บ่คิดว่าเบาเสียงก็สิมาไวบัดนี้
บ่ผู้เชียงกำลังไปหาทางน้องโมพอดีจะเอาเอาน้ำไปให้
โดย
น้ำสองแพ็คกับอันขนมน้ำแหละไปให้เพิ่นพอดี
ไปเลยบ่
ไปมาแล้วมอบนี่แหละ
โดยโดย
<laughs> ยังว่าโอ้ย
ทางนี้ก็
สั่นเบิด
หัวใจสิวายเลยพอได้ยินเนี่ยนะคะ ทางสะดวกก็โทรว่าห้าสิบ ห้าสิบว่ะ ย่ำบ่ย่ำบ่รอดเนาะเพราะว่าไม้มันแทงทะลุปอดเนาะ
อืมโดยแต่ว่าอันก่อนอื่นนี่ทางอีหล่ามาแล้วเนาะ
เฮาก็ โดยเขาไปเขาไปเมื่อกี้นี่แหละ
เดี๋ยวไปเชียงเดี๋ยวไปเชียงสิเข้าไปเบิ่งน้ำหลังอีกทีนึงอันแต่ว่าอาอาการของทางน้องเพิ่นเป็นจั่งใดตอนนี้นะ
โดย เพิ่นเมื่อยเพิ่นนั่นน่ะเหลือง เขาไปเบิ่งเมื่อกี้นี่ค่ะ
อื
ก็หายใจบ่ค่อยสะดวก
ม
นะ ก็มีแต่หาฟังเบิ่งตัวจริงแต่เพราะว่า ค่าใช้เราบ่มีทำมโนครัวบ่เรื่องนี้แหละจะมีค่าใช้จ่ายบ่ได้ค่ะ มีแต่ผ่าตัดนำ
การ ต้องผ่าตัด ค่าใช้จ่ายนี่ต้องแน่นอนอยู่แล้วตัวนี้เนาะ
โดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เมื่อกี้ที่ที่ว่ารถอันน่ะเขาเขามาสวนแล้วเขาออกเขาสิกลับเมื่อพอดีเราเห็นเราก็เลยดักรถเนี่ยแล้วออกมา
อันรถผู้ผู้คนที่ประชาชนอยู่ในหั้นเนาะเพิ่นมาส่งแม่นบ่นั่นล่ะ
แม่น เขามาส่ง
อื
คันบ่มีรถน่ะก็พอดีแหละน้องผู้นั้นก็น่าว่าสิบ่รอดเพราะว่าเสียเลือดหลายได้เลือดออกหลาย
ม แสดงว่าตำเข้าไปนี่แบบ ไม้ยังคาอยู่บ่
ไม่ไผ่ได้
ไม้ยังคาอยู่บ่
บ่ มันแบบไม่ไม่ไผ่ยาวๆที่ว่าเขาแย่ไข่มดแดงหั่นเลยมีแต่ปลายมันแทงเข้าไปค่ะแบบมันเขาเห็นแบบแหลมๆเวลาเขาแย่ไข่มดแดงเลย
ปอ
นั่นแหละมันบ่คาดอกมันยาว แต่ว่าพอแทงแล้วก็ก็ดึงออกเลยบ่จังเขาก็บ่ฮู้กันนะ
อืม อัน คือหม้องเกิดเหตุน่ะอยู่ไสอันนี้น่ะ
อยู่เฮือนเราเลยแหละ
อยู่หม้องต้นตะกบนั่นบ่
แม่นไม้ไผ่ก็อยู่หม้องกกตะกบนั่นแหละ
โอ
แล้วป้อนปลายมัน้เข้าไปเดี๋ยวปลายมันแหลมเราเก็บบ่มีบ่วะบ่อันนั้นนะ
อันไม้เงี้ยไข่หมูแดงนี่ไผนี่จะว่าเอามาไว้หั่นน่ะ
คือว่าคนแถวแถวนั้นแหละที่ว่ามาฝากไว้ฮะ
อ๋อเพิ่นมาฝากไว้
แม่นมาฝากไว้แล้วป้อนปลายมันไปทางนั้น
แต่ว่าเพิ่นไว้น้ำตำเนาะ
แม่น มากับพี่แลนตั้มมาเลยแหละ
โอ
น้อ้งบุญทวีกลับแล้วบ่น่ะ
โน โดยใช้
โอ้
น้องบุญทวี
ป้าขี่รถผู้เดียวเลยบ่น่ะ
ให้รถใหม่ได้นี่เนาะนี่ครับพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่า โดยตอนนี้มีไผแน่อีหล่าอยู่ในหั่น
นี่สลาโทรหาน้องพามี มาหลายคนอยู่ ก็มีแต่คนในที่นี่แหละ หมู่คู่กันนี่แหละมาเบิ่ง
อืมแต่ว่าอยู่ในพุ่นน่ะน้องธงบ่
โดย
กับ
กับแม่เพิ่นพ่อเพิ่นแล้วก็น้องพามี
อ๋อ
น้องลาตี ก็พิมพ์ก็มีบ่เสียงแหละมาก่อนหมู่
โดยเพราะว่าบ่เชียงอยู่บ้านน้องโมพอดีเห็นทางเวลาอัดเสียงมาก็เลยฟังเบิ่งกินนี่
โดย โดย น้องทงก็ว่าที่โทรหาบ่เสียงแต่ว่าเพิ่นตัวเก่าเพิ่นบ่ได้ใช้แล้วเพิ่นว่า
อ๋อ
เวลาเอ้ยมาหาเฮานี่เฮาว่าบ่ออกแล้วตอนนี้เพิ่นว่า เฮาว่าบ่ถูกแล้วตอนนี้จะเป็น เฮาก็ยังบ่ได้เจอหน้าน้องซ้ำพอน้องไปเจาะเลือดอยู่
โอ้เอาง่ายซะตอนนี้ยังบ่ฮู้ว่าเป็นจังใดเนาะตอนนี้
โดย
คล้ายๆว่ายังยังอยู่ดำเนินการทางทางแพทย์หมอเพิ่นนี่อยู่เนาะ
โดย
แต่ว่าหลักๆเลยนี่เลือดนี่ต้อง เสียหลาย
แม่น เลือดน้องทงถึงผู้เดียวว่ะ
อืม
จักกรุ๊ปหยังก็บ่ฮู้ คันเฮาเลือดถึงเขาก็สิเอาให้อยู่แล้วแต่ว่า <laughs> เฮาบ่ฮู้ว่ากรุ๊ปหยังเลยขนาดตัวเองยังบ่ฮู้ว่าเลือดกรุ๊ปหยังเลย
ต้องต้องกวดเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งไหนเนาะ
โดย
อ่าน้องไอ้น้องทิงโทย อืม
โทรให้สมโมเพิ่นออกมาเอารถเมื่อกี้นี่ก็ ซ่อมรถให้เพิ่นเด้
อืม
ใส่ตาใส่หยังยามเป็นพาลูกมากลางค่ำกลางคืน
อืมดู อ่าสาใครดอกสะพี่น้องมีแต่ว่าอันเฮา
ไปเขาจะหาเข้าไปกันนะ
อ่าฟังแพทย์เพิ่นก็อยู่ในระหว่างเพิ่นนั่นแหละเนาะ
แม่น
เออ โดยโดย อ่ะเดี๋ยวบ่เชียงเอาเสื้อก่อนครับพี่น้องจักหน่อยก่อนเนาะ
โดยโดย
เอาเนาะพี่น้องไปเบิ่งนำกัน
เขาก็เอารถซาเล้งหันโซนน้อยขาด
อ๋ออัน
กำลังแก้เครื่องไปให้บ่ผัด
บ่แม่นทางบ่พัดกำลังกะเกียมอยู่นั่นก็พี่น้องขึ้นเฮือนซานมื้ออื่น
แม่นแก้เครื่องให้เพิ่นแบบฮอดจ้างทางไปว่าโซนน้อยขาดซะ
พูดไทย อือ
นะอย่าบอก
อ๋อก่อนมานี่เพิ่นอยู่ในห้องนี่เนาะห้องฉุกเฉินนี่เนาะ
โดยตะกี้ยังอยู่นี่อยู่แป้งใหม่ไม่เลย
อ๋อ โดย อ๋อวันนี้ก็ได้อ่าย้ายไปพุ่นเนาะ
โดย
อืม อ่าพี่น้อง ฮ้อนเอ้านี่เนาะอันนี้เนาะ
หมดเลย
อืม อ่ะเดี๋ยวไป คนละบัดนี้ไปเบิ่ง ทางน้องธง
ห้องจักมาแล้วหรือเปล่า
อ่ะ อ้า
กูไปได้ยินเสียงห้องห้องกูบอก
<laughs> ฮอดได้พี่น้องเอ้ย
เป็นไงฮะ
สบายดี
บ่บ่
มาบอก
มาบอกฮากะพาเพิ่นมาแต่เจาะเลือด
เปิดกล้องอยู่ปะเนี่ย
เปิด
อ่ะ
อ่ะเนาะพี่น้องอึ้งคือกันได้บ่เชียงกัน
โดยเขาก็ยังอึ้ง
อ๋อโต
ไปบ่เป็นเลยเขาก็
ข้างนอกเพิ่นก็
อืมเอาเด้อทางน้องพามีเนาะมานำกัน
อืม
โอ
มาคนละเถื่อ้
ยมาคนละเทื่อ
สบายดีสะดวกนะ
ถ้าด้วงก็ถ้าด้วงแล้วเขาหาเขาจะคอยขี่รถจะติดรถตำเลย
จะจะไปบอกลุงศูนย์บอก
อื
บอกแล้ว
ม
แล้วก็บอกปาก
เขาบอกก็ว่าให้มาเบิ่งนำกันเลยจะได้มันเป็นไปเลย
โดย
เขาบอกว่ามาเบิ่งนำกันเด้อเพราะว่าเจ้าที่มาบ่มาก็แล้วแต่เจ้าแต่เขาบอกแล้วเขาว่า
ทางหมอเพิ่นก็ว่าห้าสิบห้าสิบหั้นนะยังบ่รับประกัน
ตอนนี้บ่
แม่นเราต้องได้ใส่เลือด เลือดก็บ่พอดอก
เลือดกูเป็นยังอ่ะ
กรุ๊ปบีเลือดมีแต่สองเปอร์เซ็นต์ตอนนี้
กรุ๊ป บี บ่
แม่นเลือด
อ๋อบ่เชียงกรุ๊ปซี
เขาต้องเขาต้องกวดเขาบ่ฮู้ว่ากรุ๊ปยังเลยค่ะ
ดูเรียบร้อยแล้ว
ดูเรียบร้อยแล้ว
อื
เฉพาะอะไรต่างๆ
ม
<laughs> ดูดิดูดิ
อ่าต้อง
โดดเรียบร้อยแล้วเนาะอันเจาะเลือดแล้ว
แล้วนะ
อ๋อบ่เชียงกรุ๊ป ซี
เขาบ่ฮู้ฮะ
อืมเพิ่นว่าอันคันกรุ๊ปเดียวกันสิอันนั้นอยู่พี่น้อง
เคยเจาะ
แม่น
ข่อยนะกูโอแต่ถ้าสาลายใหญ่เจาะเลือดนี่ได้ลายอยู่ค่ะว่า
ว่าเคยตรวจอยู่เซโปนพุ่น
เฮานี่
เพิ่นนั้นติดน้ำหนักเอาดิ
เฮานี่
อืม
แม่นเจ้าน้ำหนักคือสิลาย
บ่แล้วคือว่าซาลาใหญ่แล้วก็ถามเขาก็เฮานี่เฮาถามได้เทื่ออะไรเฮานี่อยู่
เนาะ <laughs>
เจ้าบ่ฮู้เฮาซื้อลายใหญ่เนาะว่า
เราอะ
เลือดเจ้า เลือดนี่กัน
เจ้าอย่าถามเขายังบอกข่อยบ่ฮู้ว่ากรุ๊ปหยัง
เนาะ
เขาเห็นเจ้าอ้วนดี
อยู่เฮือนอยู่เฮือนพุ่นก็ตึกแล้ว
เอานี่แหละอยู่อยู่ในห้องอ่า
แม่นอยู่ในห้องไอ
ม
ซี ยู
มรสุมนี่บ่
แม่นเพิ่นบ่ให้ถ่ายคลิปถ่ายได้แต่ทางนอกเพิ่
เลย
อืมพาแถวๆนี้แหละเนาะ
น แม่นเลย
ตอนอยู่เฮือนมือถือตั้งบิดนั้นตาตั้งแล้วได้ไปเสียงเลย
ได้อยู่ดอกพี่น้องเอ้ย โดย
บ่อยากฟังเด้
พอเป่าน้ำเป่าไปซะเอา
<laughs> อยากไป บ่ได้มียินมันจะเทือน
เพิ่นยังสิผ่าตัดอีกเพิ่นว่า
เข้าไปตรงหน้าเอิกเลยบ่เอ้ย
เกือบฮอดหัวใจเพิ่นว่าหมอ
โดย
อ๋
ใหญ่เพิ่นบอก
การ
อโต
มันหักข้างแต่แห่งเป็นตาหน้าอันนี้พัด
อันนี้ใครแต่มันพังเนาะ
แต่
อืม
มันเสียแล้วมันออก
แต่ว่าไม้นี่บ่ได้หักคานี่เนาะ
มันนั้น นอนโงยลงแล้วก็มันลุดเอาเองแล้วก็ เลิดเลยบักหลายๆแล้วก็ คนก็จนเลิงเบิด
ไม่ ยามเที่ยงเที่ยงเนาะประมาณสิบเอ็ดสิบสองโมงนี่แหละ
อืม
โอ้ช่วงนั้นเลือดออกหลาย
อืม
ซื้อนมเล็กตะซอยให้เพิ่นแหน่
พากระแจมาใส่
เอาก็โทรหาเอ้ยใหญ่เด้โทรหาเอ้ยใหญ่ด้วย
ตัวนั้น
เราชื่ออันนั้น
นุ่มบ่
ตัวเองก็
แม่นมเล็กจะซอย
น้องบุญทวีกลับแล้ว
ตัวเองก็จนให้
อ๋อ
แล้วก็ให้เรากลับมือผู้เดียวเราขี่รถสำนานอยู่บ่
แล้วก็ ไปเอิ้นหาลุงเสิร์ชน่ะ
เอ้ากับแม่แสงก็สิกลับนำหมดหรือว่าจังไดวะ
โอ้น้องบุญทวีออกไปแล้ว
บ่ไอแซงยังไปอันไหนได้
เอาไปบ่ จักแรกแม่แสงว่า
เอิ้นหา
<coughs> ถามว่าว่าไปได้บ่
ไปหาลุงเกิดอยู่อัน
บ่เป็นห่วงจังเลย
ไข่ดินทันได้เฮาเราพามาห้องหมอ
ผู้อยู่ใกล้อันนี้
อ๋อผู้อยู่ใกล้เห็นบ่
หาแล้วบ่เขาเอ่ย
มาส่งห้องหมอ
พามา
บ่
โดย
จักเฮาก็บ่ฮู้เนาะ
เราอันมีรถวิโก้อันเดน
แม่แสงมันว่ามีแต่ให้เมื่อให้
สีขาวนะ
อื
เมื่อ
เขาพาเราไปห้องหมอได้ลุงเกิดแล้วลูกเขาอันเจ็บแล้วไม้แทงแล้วก็
ม
เลื่อนไปชะลาห้อง บรรทัดไปชะลาบรรทัดแล้ว มันเพิ่นเอาบ่ได้แล้วเลยส่งมาพี่
อื
พามาพี่
ม โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย สิเป็นจังใดอันนี้เนาะ อืมคืนนี้ต้องนั่งอยู่นี่แหละเบิ่งแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ให้กำลังใจอยู่นี่แหละ น้องทิ้งถ้วย
นั่งบ่มาเชียง บ่นั่งกันยาก
เจาะเรียบร้อยแล้วนี่เนาะ
เลย
โทรบ่ติด
ทางนี้บ่ใส่แขนนี่บ่ อ๋อ
ไปซื้อให้เราโลด
ได้มา
ใช้อันว่าเพิ่นอยากกินนมซั่นบ่
กินนม เอาคือบ่ได้อะนะ
อืม
ไปซื้ออยู่ข้างนอกบ่ เอากระแบบส่งอะไรเพื่อนๆเอาโต๊ะติดก็ได้ที่ติดค่ะ
เดี๋ยวอยู่นี่หม่องนี้เด้
เนาะมีแต่อันนั่งนั่งรอเบิ่งก่อนอีกเนาะเบิ่ง แพทย์เพิ่นแจ้งมาอีกเทื่อนึง อืม
เห็นว่าเจียน เจ้าพี่จังนี่ยิบมันปอดอยู่ทางในผม มันเข้าหอดปอดผม
ต่ำฮอดปอดเนาะคันสิเว้าครับ
มันแหลมเหมือนแหลมอีอะไรไหมไปไผ่ซ้ำ
แรมเนี่ยคำแง่ ไข่อันนั้นพี่เนี่ยไข่มดแดงไหมนั่นแรม พี่เนี่ยค่ะแล้วเพื่อนเราไปพากไว้อยู่หัน ตัวเองเราว่าเดี๋ยวไม่ได้อัน ไม่ได้แรมฉันนับเพื่อนไปพากไว้นั่นก็ได้นี่ไงไปไปท่าอยู่อัน ท่าทางพานั่งเขาละย่างมาย่างมาก็ตามใจรถนะนะ
ตำแห้งเลยเนาะ
โทษดีดอกอันนี้เนาะ โอ้ย อืม
ไม่ไผ่โอ้น้อยเดียวก็ แล้วแหละเจ้า
เขาก็ว่าอัน ในนี่เอออันเจ้ากับข้อยยังไม่ได้แล้วกันได้ ลูกเคยเจ็บจำนี้เลย
บ่บ่ว่าจักรวาลมาเบิ่งนำกันนี่แหละ
บ่อันนั้นอันนั้นจังจังว่ากันเนาะอันนั้นน่ะ
แต่ว่ามาเบิ่งนำกันมาแล้ว
เออ
โอ้ยเอาเอาซะโอเคซะพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่า
สาฟังเบิ่งนำกัน
อ่าถ้าพังติดตามอาการทางน้องเพิ่นนำกัน เป็นทีระยะบาดนี้เนาะ โอ้ยเฮ็ดได้ไดซะพี่น้องเอ้ยเนาะ
มันก็ไปบ่เป็นตัว
ตอนนี้เฮามีสติก่อนในช่วงนี้น่ะเนาะอ๋อเฮาภูมิภาพบ่ได้ช่วงนี้ต้องมีสติก่อน เย็นๆก่อนช่วงนี้เนาะ อืม อ่ะมีแต่ว่าก็ถ้าเพิ่มเติมอ่าแนวอยู่ในกินอย่างนั้นก็ เป็นน้ำเป็นในเนาะ ก็จังออกไปซื้อพี่น้องเอ้ย อืม เนาะ อ่ะขอมุกขอบใจทางอีหล่านำเด้อที่ติดต่อบอกไปหน่อยกำลังเอาน้ำอยู่ในทางน้องโมอยู่นั่นก็อุ้มลูกจักลุงลุงตุ้ย
โดย โทรหากันนั่นแหละพ่อบ่เสียงก็ เป็นผู้มีบุญคุณของน้องเพิ่นเนาะมีหยังก็บอกกันนั่นแหละน้องกับเพิ่นก็ ไปบ่เป็นว่าซั่นซะ
โดย
คิดยังบ่ออกตอนนี้ฮะอื้อไปหมดแล้ว
อืมเอาดีแล้วล่ะมีหยังก็บอกกัน ได้แล้วเนาะเอาสามีแต่ว่าลาพี่ลาน้องก่อนเนาะ
โดยสบายดี
อ่าเป็นจังใดก็จังว่ากันนะบัดนี้พี่น้องอายุน้ำกันนี่แหละเนาะ
ขอบอกขอบใจหลายบ่เสียง
โอ้ย
ขอบใจทางบ่าวเสียงเลย
ขอบใจที่บ่เชียงมาในมื้อนี้เนาะ
โดยโดย โดยโดยอ่ะเดี๋ยวจังว่ากันพี่น้องเอ้ย
อย่าให้นะ สู้ๆเออบ่ให้บ่ให้
ตั้งสติก่อนตั้งสติก่อนใจเย็นๆพี่น้องเอ้ย อืม
บ่ให้ใจจะแข็ง
บ่มัน
แม่นอยู่
เอาเอาโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่ว่า อ่าตั้งแต่นี้ก็จะอัปเดตรับชมให้พี่ให้น้องเบิ่งน้ำกันเนาะ อ่าเป็นกำลังใจทางน้องติงโทยเฮาตอนนี้อยู่ในห้อง ไอ ซี ยู บ่ฮู้ว่าสิ อ่าเป็นอาการจังใดพี่น้องเนาะ ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า พี่น้องเนาะ เอาโอเคแล้วพี่น้องเด้อคลิปนี้บ่เสียงลาไปก่อนพี่น้องมีแต่ว่า อ่าจะซื้อน้ำซื้อในมาไว้นี่ก่อนบัดนี้พี่น้องอ่าผู้เพิ่นมาเยี่ยมมายามกินน้ำนำกันนี่แหละพี่น้องเนาะ